โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายของนายสิงห์ทอง หนุนนำสิริสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงเทิง โดยเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2551 จำนวนนักเรียน 50 คน ในปีพ.ศ. 2552 ได้รับการจัดสรรงบประมาณในหมวดเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารเรียน ตามแบบกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น คสล. 3 ชั้น 12 ห้องเรียน โดยใช้พื้นที่ของราชพัสดุ เลขที่ 8 หมู่ที่ 1 ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ 9 ไร่ 36 ตารางวา โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง มีเขตพื้นที่ให้บริการในตำบลเวียง จำนวน 5 หมู่บ้าน จำนวนประชากร 7,452 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและเกษตรกรรม ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 จำนวน 12 ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน 246 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 12 คน บุคลากรทางการศึกษา 2 คน นักการภารโรง 1 คน พนักงานจ้าง 2 คน